อึดอัดวุ่นวายรถติดมือไม่ไหวเลยอ่ะเอาไงดี
คนก็เยอะ
คนก็เยอะมากมลพิษโอ้โห
เดี๋ยวก็ชนเนอะ เดี๋ยวเพื่อนๆยังทะเลาะกันอีกด้วย
เออ อ้าวเพื่อนทะเลาะกันด้วยเหรอ ว้าอยู่ในเมืองนี่ไม่ดีเลยนะ เอาไงกันดีพวกเรา
งั้นก็ออกไปเห็นทางนอกกัน
ออกไปเล่นข้างนอกกันไปเล่นไหนดีนะ อืม ว้าวนี่ในฝันหรือว่าอะไร ฉันอยากจะไปวิ่งเล่นที่ทุ่งกว้าง ว้าว อู้
ไปวิ่ง
สีสันสวยงามมาก
ไปวิ่งเล่นตรงนี้กว่า
อื
ที่มีดอกไม้เต็มไปหมด
ม คิดแล้วเราทำไงต่อดีนะ
เดี๋ยว ไป
พอวันหยุดว้าวคุณพ่อคุณพ่อพาฉันไปเที่ยว นอกเมืองแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่เหรอ
แค่ไปเล่นกับหมาเฉยๆ
อ๋อ พาไปเล่นกับหมาหมาน้อยไปด้วยกัน พอละว่านอกเมืองอ่ะมีทุ่งหญ้าเขียวขจีภูเขา ลูกใหญ่แล้วก็มีดอกไม้นานาพันธุ์ใช่ไหมไปดูกันใช่หรือเปล่า อ้าวนี่ไงพ่อสัญญาว่า ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์จะพาไปนอกเมืองนะ ว้าวน่าสนใจดีแฮะ นั่นไงเล่า ดูท้องฟ้านั่นสิ สีสันสดใสระยิบระยับด้วยแสงดาว ว้าวเต็มท้องฟ้าไปหมด
เขา ฝันไปเอง เขาฝัน
เขาฝันเหรอ ใช่ป่ะ
มีปีกมีปีกมีปีก
อ๋อเขาบินอ๋อเขาฝันอ๋อนี่ไงโอ้เขานอนหลับ เขานอนหลับฝันว่ามีปีกบินไปบนท้องฟ้าอ๋อคุณชอนรู้
เดี๋ยววันติดมาก็มีปีกขี้
โอ้เขาเขาบินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจออีกโลกหนึ่งว้าว
ว้าว
มีอะไรครับโลกนี้ อะไรอ่ะ
มีสีชายุง
โอ้ต้นไม้สีใสลุงทุ่งหญ้าเนินเขาน่าสนใจดีจริงๆอากาศสดชื่น
สีฟ้า สีชายุง สีเขียวสีชมพูสีเขียวอีกหนึ่งสีชายุง สีเหลืองสีเขียว ต่อไปสีส้มสีเหลือง
ว้า
สีเขียวสีส้ม
วเยี่ยมไปเล
สีส้มอ่อน
ย อ่ามีสีส้ม
สีแดง
อืม ว้าว แล้วเข้าไปเจอใครครับ คุณลุงใจดีหรือเปล่า
คุณ ลุงไม่ใช่ปู่ย่า
ไม่ใช่ปู่ย่าอ่ะคุณลุง
นะ
คุณลุงครับ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนน้องถาม ที่นี่ก็คือโลกแห่งสายรุ้งนั่นเองไงจ้าหนู ลุงปลูกเอาไว้ให้มันดูสดใสสวยงาม ว่างๆเธอก็มาเที่ยวได้นะ เธอดูสิพื้นที่กว้างขวางกว้างใหญ่เลย ต้นไม้ใบหญ้าเยอะแยะสีสันสดใสอากาศบริสุทธิ์มาก ปลอดโปร่งลมเย็นสบายใจ นั่นไง นู่นก็ต้นไม้ นู่นก็ดอกไม้ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วอย่าลืมมาเที่ยวอีกนะ บายบาย แล้วเจอกัน แล้วเขาก็บินกลับ
ต่อปลาปิว
เออบินกลับมาในเมืองเหมือนเดิม
ต่อปลาปู
เป็นไงในเมือง โอ้โห มีแต่ตึก เต็มไปหมดเลย มาเจอฝุ่นอีกแล้ว ทำยังไงดี
ตกปลาปูน
พอกลับมาแล้วเขาก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาไปเจออะไรครับ เขาไปเจอโลก อีกโลกหนึ่งที่มีความสวยงามของธรรมชาตินั่นเอง ไงถึงจะให้ธรรมชาติสวยงาม เราจะต้องทำยังไงครับ
ทาสีให้เข้มเข้มแบบเทหน้าตัวเอง
ต้องปลูกอะไรนะ
ต้อง ต้องปู ต้องปู ต้องปูเด็กๆที่มาโรงเรียน
เด็กที่มาโรงเรียนต้องปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้สวยงาม จะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงผู้
นี่ไง พออากาศบริสุทธิ์ใสก็จะเป็นแบบนี้มีนกบินบนท้องฟ้า จบแล้ว เด็กๆอย่าลืมปลูกดอกไม้ต้นไม้นะครับ